เนี่ยแน่ได้หลายเติบจ้าได้แกงหนึ่งอยู่เด้ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพรสิมา ต้มยำกุ้งใส่เห็ด ถั่วพี่น้องที่ยายพรไปเก็บมาเมื่อวานก่อน เฮาก็สิมาตัดขามัน เพราะว่ายายพรไป มื้อนั้นเนาะก็คือบ่ได้ตั้งใจไปเก็บ ก็เลยถอนมาทั้งต้นเลย ก็เลยต้องมาตัดขาทิ่มแล้วก็สิมาล้างไอ้ ที่มันเป็นขุยๆออกอะแม่จ้ะให้มันเกลี้ยงเลย เนี่ยมันมีขี้ดินเฮาก็ตัดออก บ่ได้เอามีดบ่ได้เอาหยังไปเนาะมื้อนั้นย่างไปเล่นซื่อๆย่างออกกำลังกายอะนะ เห็นก็เลยเก็บ เพราะว่าเห็ดนี่มันสิชอบเกิดนำสนามหญ้าเนาะ นี่จ้ะ แซ่บ มันสิรสชาติคือกันกับ เห็ดฟางเลย รสชาติเดียวกันกับเห็ดฟางเลยจ้ะ เนี่ยมันดอกน้อยบ่ใหญ่บางอันบางหม่องเนาะ อยู่บางที่แหมมันจะดอกใหญ่ใหญ่ หรือไผสิเฮ็ดเป็นแกงก็ได้เด้พี่น้อง ใส่แกงเห็ดน่ะแหมใส่น้ำยานางใส่ หน่อไม้ก็แล้วแต่ อันนี้ยายพร จะเอามาใส่ต้มยำ เนี่ยเราสิล้างอันที่มันเป็นขุยๆออกแหมพี่น้องนำใบโอ้นำ อยู่ดอกมันน่ะมันสิเป็นขุยๆเนาะเราก็ล้างออกให้มันสะอาด เนี่ยจ้ะ แซ่บอร่อย5ดาวนะคะ อร่อย5ดาว เนี่ยเห็ดนี่อร่อย5ดาวพี่น้อง มาใหม่ๆเนาะมาอยู่สวีเดนใหม่ๆยายพรก็บ่กล้ากินดอก บ่เคยกิน บาดนี้พอเข้าเบิ่ง ใน YouTube เขาเจ้ามีคนเพิ่นไปเก็บแล้วเพิ่นก็เฮ็ดกินเนาะ เห็นเขาเจ้ากินอยู่บ่เป็นหยังยายพรก็เลยลองกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ศึกษาเราเบิ่งในหนังสือเห็ดแล้ว เขาบอกว่าเห็ดนี่กินได้5ดาว ก็เลย ลองกินแซ่บ นี่จ้ะเราล้างให้มันเกลี้ยงเลย ล้างให้สะอาด มันสิเกลี้ยงขาว โอเคยายพรต้มน้ำไว้มันเดือดแล้วจ้ะใส่น้ำประมาณครึ่งลิตร กินคนเดียวเนาะอันนี้เครื่องปรุงเราลงไปเลยเครื่องต้มยำลงไปเลยข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริก นี่จ้ะ น้ำเดือดแล้วเราใส่ลงไปเลย ง่ายๆนะคะพอน้ำเดือดเราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลย ต้มพอมันเดือดอีกเราก็ จะใส่ เครื่องต้มยำยายพรเอาบ่แม่นเครื่องต้มยำบ่ผิดใส่คนอร์ ยายพรใส่คนอร์ผงคนอร์นะคะ เนี่ยใส่ผงคนอร์ลงไปเลย ตามชอบพี่น้องคันใส่หลายมันก็สิเค็มอันนี้ต้มบ่หลายเนาะแค่ ถ้วย ชามหนึ่งอะล่ะ กินคนเดียวอะจ้ะ น้ำก็ประมาณครึ่งลิตรนี่แหละถึงบ่เนาะครึ่งลิตรกะเอาแม่พี่น้องนี่กุ้งยายพรกะ ใส่กุ้งแค่8 ตัวเพราะว่ากินผู้เดียว แฟนเพิ่นบ่กินนำต้มยำ ฝรั่งบ้านนี้บ่มักกินต้มยำแหมเราบ่กินอาหารทะเล เนี่ยพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องไปแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ เพราะว่า เห็ด จะให้เห็ดสุกก่อนใช่ไหมเห็ดมันจะสุกช้ากว่า กุ้งเราก็ใส่เห็ดลงไปก่อนเลย จ้ะ หอมหอมหอม หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด เนี่ยเห็ดสุกแล้วนะคะ เห็ดสุกแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็ ลดไฟลงจักหน่อย ใส่เครื่องต้มยำนะคะใส่น้ำพริกเผาต้มยำ ยายพรจะซื้อเป็นนั่นกระปุกมาเป็นสำหรับต้มยำแม่จ้ะ อันนี้มันสิมีเครื่องปรุงแล้วเลยที่เป็น มี รสเปรี้ยวรสไอ้นั่นแล้ว มีเปรี้ยว เรียบร้อยเปรี้ยวเค็มเรียบร้อย เราก็จะมาเติมเครื่องปรุงอีกนิดหน่อย คันผู้ใดมักรสซ้ำนี่ก็คือ พอ นัวแล้วแต่ว่ายายพรมาต้องเติม น้ำปลาอีกเพราะเราก็ใส่คนอร์ไปแล้วเนาะ แต่เครื่องต้มยำไอ้เนี่ยกุ้งอะไรนะเครื่องน้ำมันเผาต้มยำเนี่ยมันก็มีคือเหมือนกับ เขาปรุงรสมาแล้ว เดี๋ยวเราก็เติมกุ้งลงไปเลยจ้ะวันนี้ เฮ็ดง่ายๆเนาะต้มยำกุ้ง สูตรไผก็สูตรมัน มันสามารถดัดแปลงได้หลายอย่างเนาะแบบมันก็มีสูตรดั้งเดิมของคนไทยแม่นบ่อันนี้เราอยู่ต่างแดนเราก็พลิกแพลงเอาเราก็ใส่เห็ดนี่แทนเห็ดฟางแทนเห็ดนางฟ้า เห็ดนี่มันรสชาติคล้ายๆเห็ดฟางบ้านเราเลยจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวยายพรก็สิเติมน้ำปลาจักหน่อย เติมน้ำปลานะคะ เนี่ยเวลาใส่น้ำปลาในแกงเนาะพี่น้อง เพิ่นให้ใส่ตอนไฟกำลังหม้อกำลังเดือดมันจังสิบ่คาวกลิ่นน้ำปลานะ บ่ฮู้นะอาจารย์ที่ยายพรเคยไปเรียนนำตอนสมัยอยู่ไทยอะ เลาบอกว่าให้ใส่น้ำปลาตอนที่ น้ำเดือด แล้วมันสิบ่ได้กลิ่นคาวน้ำปลา เนี่ยก็เติมน้ำมะนาวแล้วก็ใส่ใบขึ้นฉ่ายยายพรบ่มีใบต้นหอมเนาะยายพรมีต้นขึ้นฉ่ายก็เลยใส่แทนกันได้ แซ่บหอมคือกัน เรียบร้อยแล้วจ้า แค่นี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ชามเสิร์ฟเลย ใส่ชามเสิร์ฟเลยค่ะ กินคนเดียว <laughs> กินผู้เดียว คุณชายบ่กินนำ โอ้ย เนี่ยจะมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยนะคะ ข้าวก็หุงเสร็จแล้ว โอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง กินข้าวสองจานอีกแล้วเนาะมื้อนี้ แซ่บแซ่บจ้า โอ้ยอาหารไทยเนาะ กินแต่อาหารฝรั่งมันก็เลี่ยนแหม พอเราได้กินอาหารไทยนี่โอ้ย ยายพรนี่กินข้าวสองจานบ่ห่วงเด้น้ำหนักตอนกินนะ พอกินแล้วล่ะโอ้ยเนาะสิได้สิลดได้เนาะนะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ